อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาจุติ hillbilly นะครับ ครั้งที่สองนะครับ เริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ตาม step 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 เดิม อ่า ผมอยากจะให้มันกินอันนี้นะครับ แล้วก็ลงมานี้ แล้วก็ลงมานี้นะครับ มันจะได้หายไปหมดทั้งแผงนี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมจะไปเอา monster ดีไหม หรือว่าจะให้มันกินอันนี้ แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ดีวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ เฮ้ย ทางนี้ดีกว่า คุ้มกว่า อ่ะ ทีนี้เราก็อัพทางอื่นไปนะครับ ให้มันเลื้อยลงมา ปรับ นี่ โห โคตรแจ่ม อัพไป กินอันนี้ อ่ะ อัพ ดักทางมันไปเรื่อยๆ ห้าสิบเวล อืม ไปเลย ชุบ ตกลง โอเค ไปดู อ่า ของเป็นกางเกงใช่ไหม นี่ โคตรชอบ กางเกงสวยนะ ผมชอบกางเกง โคตรเท่ อ่ะ โอเค part นี้ก็ขอตัด part ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ บ๊ายบายครับผม